ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ แค่
ปล่อยเพลงออกมาไม่เท่าไหร่ก็มีกระแสตอบรับดีเกินคาดสำหรับเพลงขอเป็นคนสุดท้ายซิงเกิลที่ 2 ของหนุ่มกั้งวรกรกับเนื้อหาเพลงที่พูดถึงเรื่องราวของคนที่มั่นคงกับความรักและพร้อมจะรอถึงแม้ต้องเป็นคนสุดท้ายก็ตามงานนี้เจ้าตัวออกปากเลยค่ะว่าตั้งใจและทุ่มสุดตัวกับเพลงนี้เนื่องจากเป็นเพลงช้าเพลงแรกที่ต้องใช้น้ำเสียงในการถ่ายทอดอารมณ์
ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ
ถ้าพูดถึงในเรื่องเพลงก่อนนะครับเป็นเพลงที่ค่อนข้างภูมิใจแล้วก็ใหม่สำหรับเรามากก็คือเป็นเพลงที่ทุกๆคนไม่น่าจะมีคนเคยเห็นนะครับผมเพราะว่าเป็นเพลงช้าเพลงแรกที่เราต้องใช้อารมณ์เยอะมากแล้วก็ถ่ายทอดออกมาอย่างเต็มที่ครับผม
ขอเป็นคนสุดท้ายที่ได้รัก
เราเป็นสายเต้นแล้วเรารู้สึกว่าเพลงนี้คือถึงมันเป็นเพลงช้าคือในตัวเพลงอาจจะฟังดูแบบว่าเฮ้ยไม่น่าจะเต้นได้แต่ว่าในการที่เราเอาเต้นมาใส่นะครับไม่ใช่ว่าเราพยายามนะแต่ว่ามันมีคนเห็นนะครับแล้วก็เป็นพี่ที่เราเห็นแล้วก็เราด้วยที่เรารู้สึกว่าถ้าเรามีเต้นเข้ามาในเพลงนี้น่าจะทำให้เพลงนี้มันรู้สึกแบบว่าดูดีขึ้นมาแล้วก็แบบมีแบบว่าอีกมุมหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นการเต้นแบบนี้ด้วย จำได้เลยว่าวันแรกที่ปล่อยเพลงออกไปเราตื่นเต้นมากว่าเฮ้ยแฟนคลับจะชอบไหมหรือว่าอะไรยังไงฮะแล้วก็แต่ว่าพอเรามีโอกาสได้ปล่อยเพลงไปปุ๊บเงี้ยครับก็มีแฟนคลับที่แบบว่าเขียนกันเข้ามาแบบว่าเยอะมากทั้ง Twitter ทั้ง Instagram แบบว่าอุ้ยพี่กั้งชอบมากเพลงนี้แบบว่าเพราะมากเพราะมากแล้วเขาก็แบบว่าถึงตอนนี้ครับก็ยังมีคนบอกว่าฟังอยู่ทุกวันเลยฟังอยู่ทุกวันเลยอะไรเงี้ยมีโอกาสได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ iTunes ด้วยครับก็ดีใจมากครับ
ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ
ที่ในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ยังได้นางเอกสาวเอสเธอร์สุปรีลีลามาร่วมแสดงด้วยและยังถือเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของทั้งคู่งานนี้แฟนๆก็จะได้เห็นสาวเอสเธอร์โชว์สเต็ปการเต้นคู่กับหนุ่มกั้งที่พริ้วไหวเข้ากันได้ดีปนสเต็ปที่เซ็กซี่เบาๆทำเอาแฟนๆจิ้นกันไปไกล
และมองเห็นฉันได้สักที ขอเป็นคนสุด
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเราก็เคยเห็นเขาเหมือนแบบว่าตามการประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วยังไม่เคยเจอค่ะเคยเจอแต่ว่าแบบสวนกันตามงาน แต่ว่ายังไม่เคยได้คุยกันจนมา MV นี้ก็ได้แบบเอ้ยรู้จักกันได้เริ่มคุยกัน แล้วก็ทำงานด้วยกันค่ะมันก็กั้งก็น่ารักเป็นคนที่ตั้งใจเขาเป็นคนตั้งใจแล้วก็เก่งค่ะเต้นเก่งร้องเก่งได้หมดแล้วก็ช่วยหนูในเรื่องของการเต้นด้วยเพราะใน MV นี้หนูต้องเต้นค่ะคือหนูก็จะพยายามถามเขาซึ่งเขาก็สอนว่าแบบเอ้ยเพราะว่าในเต้นด้วยกันมันจะมีแบบว่าฉากที่แบบว่าต้องยกตัวต้องเหวี่ยงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยต้องค่อนข้างที่จะแบบว่าจังหวะต้องเป๊ะๆไม่งั้นจะแบบว่าต่างคนต่างผิดจังหวะแล้วมันก็จะแบบเอ้ยล้มไม่เป็นท่าอะไรเงี้ยเราก็จะถามเขาว่าเอ้ยตรงนี้คือจังหวะไหนหรอแล้วหันหรือเดินก้าวจังหวะไหนเขาก็จะบอกค่ะ
ให้เป็นเพียงแค่คนสุดท้ายที่เธอจะคิดถึงกันอย่างน้อยคงมี
แฟนคลับของหนุ่มกั้งวรกรคงต้องตั้งตารอชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ รับรองว่าต้องอินกับเนื้อหาของเพลง และภาพสวยๆในมิวสิกวิดีโอที่จะเคลิ้มจนต้องจิกหมอนอย่างแน่นอน
เพลงนี้เป็นเพลงที่ตั้งใจมากๆครับก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งเลยที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนครับก็ยังไงก็ขอฝากเพลงขอเป็นคนสุดท้ายด้วยนะครับ
จะขอมากไปไหม
ขอเป็นคนสุดท้ายที่ได้คิดถึงก็พอ พอได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ